ทุกไลค์ทุกแชร์ที่ช่วยผลักดันน้องไข่มุกนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคน
เด็กน้อยคนนึงเขาหมดใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาก็ไปโรงเรียนก่อน
ก็ก็ต้องให้เขาพูดก่อน
พระนั้น แล้วมันก็ได้เจอ
อ๋อ
สเลนเดอร์หาสเลนเดอร์แมน
แล้ว
เมื่อไหร่ทานกันหมด
ตอนไหนคะ
สเลนเดอร์แมนมันจะ มันจะหาเหยื่อ
ถ้าถามฐานกี่ก้อนบอกคุณครูก่อน โรงเรียนไม่ไปนะคะวันนี้ปวดฟัน
ใส่กี่ก้อน
นั่นไม่พูดด้วยแล้วเดี๋ยว
ใครไม่พูด
น้องก็พูดก่อนสิ พี่ถามว่าใส่ถ่านกี่ก้อนนี่ไง นี่ อันนี้ก็
เอ้าไม่เปิดนะเนี่ย
มันมันมันแยงตา ก็ขอบคุณอาจารย์เอนะครับที่ให้วันนี้วันนี้ให้ยืมห้องให้ยืมห้องตลอดเลยที่ครูต่อรักมานักเรียบเรียงนักอาจารย์นักไอ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ เรียบเรียงคนที่ครูต่อพูดถึงก็คืออาจารย์เอครับทุกครั้งเลย
พูดพูดถึงว่ายังไง
ใช่บอกว่าคุณครู ก็คือพี่เอสละห้องให้ไง
อ๋อ
แต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ให้ที่ที่อยู่ที่ทำที่ไหนก็ได้
อ๋อ
แค่มีคีย์บอร์ดแต่ว่าถ้าถ้าจะอัดเสียงก็ต้องใช้
คีย์บอร์ดแบบนี้อ่านได้ไหมพี่
น่าจะได้นะ ได้ได้มันมีที่ต่ออยู่
ได้แล้วในคีย์บอร์ดออฟฟิศใช้ได้เลย ยอดผาครับงวดนี้งวดหวยออกเลขอะไร
สิบ
บอกเรื่องเขาเป็นสื่อเลย
บอกหนึ่งหอด หนึ่งหอดสิบหน่อยยอดผาเป็นไงล่ะ
แล้วยอดผาพูดเลขขึ้นมาเลขอันทันทีเลย
เอายอดผาแล้วยอดผาเล่นนะพี่บาจะเป็นคนร้องเพลงโอเคไหม มัน อย่ามาทำน่ารักตรง นี้ มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตาเธอ ที่ ไร เป็นฉันแค่วันก็ว่าทุกๆที อยากจะบอกว่ารักเธอ แล้ว ให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไง ดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับกับใคร
นะคะ
เย้ เก่งมาก เอายอดผาร้องเพลงนะ พี่ไปจะเล่นให้โอเคไหม ฮะ มันใส่ยาผาจังเลยอาบน้ำบ้างหรือยังชุดนี้ใส่ตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าใช่ไหม ใช่
ใช่
แล้วตั้งแต่ตื่นนอนตื่นเช้าขึ้นมาแปรงฟันหรือยัง อะ แปรงฟันบ้างหรือยัง
ยัง
ยังเหรอ สวัสดีหนึ่งหมื่นสี่พันท่านครับ ยอดผาสวัสดีป้าป๋าหน่อย
สวัสดีป้าป๋า
วันนี้ยอดผามาเรียนร้องเพลงกับพี่ปายครับ วันนี้ยอดผามาเรียนร้องเพลง ใช่ไหม ไหนลองร้องสิฝนเทหรือยัง ฝนเททำไงต้องมาสิ ฉลามอะไรนะ ฉลามอะไรนะ
ฉลาม ฉลามแล้ว
ฉลามอะไร ฉลามคนนี้ที่มีแต่ตะวัน
ฉลามทะเลจะแม่แต่ตาวา
อะไรวันวันมีของฉันไป
ติดกัน
อย่าทำนะ
อือฮึ
ได้ไหมได้ไหมเลย
ได้ไหมอะไรอ่ะ
ได้ไหมใจฉันมันอ่อน
อะไร
อ่อนแอแล่
อะไร
เอ้าทำอะไร นั่งตรงนี้เหรออ่ะ เอ้ายอดผาตกเฟรมอ่ะ ยอดผาต้องไปเปลี่ยนฟันแล้วไปเปลี่ยนไหมฟันไหนดูสิ อ่า คุณหมอบอกว่าต้องไปเปลี่ยนฟันแล้วนะโอเคไหม
ฟันเด็กเหรอ
ใช่
หมอฟันเด็กเหรอ
ใช่หมอฟันหมอฟันเป็นผู้ใหญ่จะทำฟันให้เด็กโอเคไหม
ร้านหมอฟันใหญ่อะ
ใช่ร้านหมอฟันใหญ่เดี๋ยวพี่ปายไปเปลี่ยนฟันรอบหน้ายอดผาก็ไปเปลี่ยนเหมือนกันโอเคไหม
ร้านหมอฟันใหญ่มัน มันมันแพงกว่าราคาไหน
อืมมันแพงกว่าราคาไหนพี่ปายก็ไม่เคยเปลี่ยนฟันไง โอ้พี่ปายเคยเปลี่ยนอยู่แต่นานมาแล้ว
แต่พี่ปายเปลี่ยนที่ไหนอะ
เปลี่ยนกับคุณหมอนี่แหละยอดผาก็ไปเปลี่ยนกับคุณหมอไหม
คุณหมอชื่ออะไรอ่ะ
อืม คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอชื่ออะไรวะพี่ปายลืมแล้วเดี๋ยวพี่ปายพาไปหารอบหน้าได้ไหม อยู่ตรงไหนมีทางได้ไหมให้
พี่ปายไปถอนฟันแล้วออกมาได้ตั้งไหน
โอ
อ๋อมั้นขยันระดับโลกนะนี่
ครูมาแล้ว สวัสดีครับครู
มันไม่ได้ขยัน เก็บเสื้อ
ครูครับผมไลฟ์สดอยู่
เสื้อความเขียว มันไม่ได้เป็นคนขยันธรรมดาเนี่ยเป็นคนขยันระดับโลกโลกนี้เลยอ่ะ
มาแล้วครับครูของเรา
เรียนด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสายด้วยโอ้ไปมารออ่ะขยันแบบ ขยันไปไหนอ่ะ
วันนี้ผมตื่นเช้าครับ
อ๋อเห็นกิน
เดี๋ยวกูใช่ปะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครูครู ครูครูครู
ครูคุณครูครูครูมาแล้วครูครู
ครูครู
ครูครู
ครูครูต่อรักของ
เขาเรียกฉัน เขาเรียกฉันครูครูทั้งประเทศแล้วเนี่ย
ครูครูต่อรักของเราเองครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาน้องไปส่งก่อนนะ
อันนี้ชื่ออะไรนะไม่เคยแนะนำคุณตรักเลย
ชื่ออะไรครับเอาบอกก่อนชื่ออะไร
อันนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อยาถา
ฮะ
ยอดผาครับ
อ๋อยอดผา
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเพราะว่าปวดฟันใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้ไม่คล่องปือเลยปวดเมื่อเช้าตอนนี้หายแล้ว
หายแล้ว
อยู่ดีๆก็หายนะ
ไป ไปครับไปเรียนกัน
สู้ๆ
เดี๋ยวผมต้องเอาน้องไปเก็บก่อนนะครับคุณครู
ได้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 
ปะ ไปเล่นคีย์บอร์ดของตัวเองโอเคไหม
เจ็บตรงไหน
คีย์บอร์ดอยู่ข้างล่างไงของตัวเอง
มีเหรอมีด้วยเหรอ
มีคีย์บอร์ดเด็กน้อย
ไม่มีชื่อเหรอของตัวเองใช่เหรอ
เออคีย์บอร์ดของของยอดผา
เออเล็กน้อยอมยิ้มอมยิ้มใส่คุณตรักทำไมเนี่ยฮะ
ไม่กล้าลงไปคนเดียว
ชอบคนสวยใช่ไหมพูดสิ
อืมเออเดี๋ยวพี่ไปพาลงไป ชอบคนสวยไหม
ชอบคน
ชอบคนสวยไหม
ยังไม่ชอบ
อ้าวครูยังไม่ชอบนะ
อะไร
ยังไม่ชอบ
ไม่ตายแล้ว
นี่กองยอดผาใช่ไหม นี่มีกองยอดผาด้วยนะ
เอ้า
ไปเดี๋ยวพี่ไปเดินไปส่ง
คุณผีอะชื่ออะไร
ฮะ คุณครูต่อรักไงเฮ้ยยอดผาไปหวัดดีครับคุณต่อรักยัง บอกว่ายอดผาไปก่อนนะครับ
ยัง
ต้องไปหวัดดีก่อนเดี๋ยวพี่ไปไปส่งใหม่ มาหวัดดีครับคุณครูต่อรักไว้เจอกันนะครับโอเคไหมไปพูดแบบนี้กับคุณครูนะ เอา
โทรศัพท์จะรับไปไหนนะ
เอาสวัสดีเอา
แป๊บหนึ่งค่ะ
ไปแล้วครับไป
ไป เดี๋ยวโทรศัพท์ในรถกันดีกว่า
ไปแล้ว ไปแล้วเขาไปแล้ว
มา ไปกันดีกว่า เราทั้งสองคน โอเคไหม
ไป แล้ว
ใช่ไปแล้ว
ไปแล้วไป แล้ว
มา
เขาไปแล้วไป แล้ว เขาไปแล้ว
ขออนุญาตมาส่งครับไป
ไปไป
แม่เดี๋ยวหนูไลฟ์สดอยู่ผมจะไปเรียนแล้ว
ฉันจะเข้าไปในไอจี
เข้าไปทำอะไรในจี
มีคนแท็กกูในไอจีแล้ว
แท็กทำไม
เข้าไปดูแล้วกูก็ดูไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรหรอก บ๊ายบายนะครับทุกคน
ในนี้
บ๊ายบายนะครับทุกคนฝันดีครับ